ต่อนนี้ไป <coughs> ขอบรรดาท่านพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ฟังกฎของกรรมเรื่องนรกกันต่อไป สำหรับวันนี้ ก็จะพูดเรื่องอเวจีมหานรกอีก เพราะว่านรกขุมอื่นก็หาตัวอย่างยากเหลือเกิน เพราะว่าตามพระบาลีท่านไม่มีมา ถ้าผมจะทำอะไรนอกเหนือพระบาลีไปก็จะกลายเป็นเทวทัต เรียกว่ากลายเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมก็ไม่อยากจะไปอยู่อเวจีเช่นท่านพระเทวทัตกับโกกาดิกะ เป็นอันว่าจะมีอะไรก็ตามก็ขอยึดพระบาลีไว้ก่อน วันนี้ขอนำเรื่องที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัสไว้ในพระบาลี ก็เรื่องเก่า คือปลาชื่อว่ากปิละ ความจริงเล่าไว้แล้วในที่อื่น แต่ถ้าว่าที่นี่เป็นไตรภูมิเราก็ต้องนำมาคุยกันไว้ เพราะว่าจะได้ทราบว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะขึ้นสวรรค์เสียทุกองค์ หรือว่าจะไปพรหมโลกกันหมด แต่ส่วนใหญ่จริงๆท่านไม่ได้ไปสวรรค์กัน ไม่ได้ไปพรหมและไม่ได้ไปนิพพาน จิตใจของท่านที่ประพฤติเลวนั้นก็ไปอเวจีมหานรก เป็นส่วนใหญ่ ดังมีในความท่านจะทราบได้ตามจริยาของท่านกปิละที่เคยฟังกันมาแล้วแต่ว่านี่เรื่องไตรภูมิก็ต้องมาเล่าให้สู่กันฟัง ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร เรื่องนี้ตอนนี้ชัดผมเอาพระบาลีมาอ่านเลย คราวก่อนล่อกันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไม่รู้ว่าที่ไหนกันแน่ไม่ทราบว่าพระราชาชื่อว่าอะไร คิดว่าพระเจ้าพิมพิสารบ้างหรือว่าคิดว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลบ้าง อยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภปราชื่อว่ากปิละ จึงได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่า มนุสัตชัสสะเป็นต้น ความเรื่องนี้โดยย่อ มีอยู่ว่ามีในอดีตกาลมีท่าน ผู้เป็นพี่น้องสองคนด้วยกัน เกิดในสมัยที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสปปรินิพพานแล้ว สองพี่น้องมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ออกอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับบรรดาท่านทั้งหลายที่บวชในเวลานี้ แต่ได้ว่าทั้งสองพี่น้องนั้นคนพี่ชื่อว่าโสธนะ คนน้องชื่อว่ากปิละ ส่วนมารดาชื่อว่านางสาธนี น้องสาวชื่อว่าตาปนา ปรากฏว่าเมื่อพี่น้องสองคนบวชแล้ว มารดากับน้องสาวก็ตามบวชเป็นภิกษุณีด้วย ครั้นทั้งสองพี่น้องบวชแล้วต่างก็ศึกษาปฏิบัติอยู่ในสำนักของพระอุปัชฌาย์ ขอเล่าในความย่อวันหนึ่ง ท่านทั้งสองก็ถามพระอุปัชฌาย์ว่าธุระคือกิจที่ต้องพึงทำในพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง ท่านพระอุปัชฌาย์ก็ชี้แจงให้ทราบว่ากิจในพระพุทธศาสนานี่มีอยู่สองอย่าง คือคันธธุระอย่างหนึ่งและวิปัสสนาธุระอย่างหนึ่ง สำหรับคันธธุระก็ได้กิจการงานคือหนึ่งการศึกษา หาความรู้ในเรื่องของพระศาสนาคือในพระธรรมวินัย แล้วก็ทำกิจการงาน เป็นภาระธุระที่กิจในระหว่างของสงฆ์มีอยู่ก็ทำการงานนั้นอย่างนี้เรียกว่าคันธธุระ ก็เป็นอามีอานิสงส์ใหญ่ แต่อีกธุระอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสสนาธุระ ได้แก่การเจริญสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา ทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเพื่อความพ้นทุกข์ เมื่อท่านโสธนะได้ฟังพระอุปัชฌาย์กล่าวอย่างนั้น ก็ขอกราบเรียนว่ากับผมเป็นคนมีอายุมากแก่แล้วขอรับ ขอศึกษาในด้านวิปัสสนาธุระ พระอุปัชฌาย์ก็ใจดีสอนตั้งแต่ต้นยันอรหัตผล ความจริงก็สอนไม่ยาก รู้จักวิธีทำจิตให้สงบสุขจากนิวรณ์ห้าประการตามสมควร แล้วก็พิจารณาอริยสัจตัดขันธ์ห้าเป็นสำคัญในเมื่อจิตใจไม่มีความอะไรในขันธ์ห้าก็ชื่อว่าเป็นอรหัตผลจบกัน สำหรับน้องชายชื่อว่ากปิละ คิดว่าตัวยังหนุ่มขอศึกษาในด้านคันถธุระ เมื่อท่านศึกษามาไม่ช้าทั้งสองคนศึกษาต่างกัน ท่านโสธนะศึกษาในด้านวิปัสสนาธุระก็ไปอยู่ในป่า ไม่ช้าก็ได้สำเร็จอรหัตผล สำหรับท่านกปิละภิกขุน้องชาย ก็ศึกษาในด้านคันถธุระคือวิชาการในพุทธศาสนาไม่ช้าก็จบพระไตรปิฎก เป็นอันว่าทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างจบ คนหนึ่งจบด้วยความบริสุทธิ์ แต่ถ้าว่าอีกคนหนึ่งจบโดยในฐานะเป็นเสือกระดาษ แต่ความจริงเสือกระดาษนี่ก็มีประโยชน์ ถ้าจบเสือกระดาษแล้วปฏิบัติให้เกิดมรรคผลอันนี้มีประโยชน์มาก แต่ถ้าว่าไม่ใช่อย่างนั้น ท่านกปิละเมื่อเรียนจบพระไตรปิฎกแล้วคนทั้งหลายพระทั้งหลายก็สรรเสริญเยินยอ ว่าท่านเป็นผู้รู้ท่านเป็นผู้มีความฉลาดในการประพฤติในคำสอนคือในคัมภีร์ต่างๆก็มีลูกน้องมากมีลูกศิษย์ลูกหามาก ต่อมาลาภสักการะก็เกิด เมื่อลาภสักการะเกิดก็มีการเมาในลาภสักการะนี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าลาภย่อมทำต้องฆ่าคนเลว คือลาภสักการะนี่มันฆ่าคนเลวคนเลวเมื่อเกิดลาภสักการะขึ้นมาก็มีความเมาในลาภ เป็นแล้วก็เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมีคนยกย่องสรรเสริญมาก เมื่อเป็นอย่างนั้น ปรากฏว่าไม่ช้าท่านกปิละก็เมามัน ก็ทำในสิ่งที่ไม่สมควร คือที่พระวินัยทรงห้ามเธอก็ทำสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าควรจะทำเธอก็ไม่ทำคัดค้านเรียกว่าคัดค้านพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่มีความรู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเตือนเธอเธอก็ไม่ยอมรับฟัง <coughs> กลับอ้างแอบอ้างกล่าวว่าพวกท่านไม่มีความรู้ จะมาพูดอะไรท่านเหมือนกับคนที่มีมือเปล่าหาความรู้อะไรไม่ได้เป็นคนโง่คนง่าวประเภทนี้จะมาพูดผมไม่ยอมรับฟัง เมื่อพระทั้งหลายทนไม่ไหวก็ไปบอกท่านโสธนะที่อยู่ในป่า ท่านโสธนะก็มาตักเตือนน้องชายน้องชายก็ทะนงตนแบบนั้น รู้ว่าได้รับการสรรเสริญเยินยอจากชาวบ้านและบรรดาพระที่ไม่รู้อะไร เป็นลูกน้องมากขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอรหันต์ ไม่ฟังคำตักเตือนด้วยแล้ว ก็ขับไล่บอกว่าหลวงพี่นิมนต์ไปป่าเถอะ เป็นพระแก่บวชเข้ามาแล้วก็โง่เง่างำงะไม่เคยศึกษาพระปริยัติธรรม ได้แต่ไปนั่งหลับตาอยู่ในป่า ไม่มีความรู้อะไร จงออกไปเสียจากที่นี้จะมาสอนผมนะผมรู้ดีกว่าท่าน เป็นอันว่าเมื่อท่านโสธนะได้รับความปรามาสจากน้องชายอย่างนั้น ท่านก็กล่าวว่าคุณ ความรู้ของคุณนี่มีประโยชน์มาก ถ้าหากว่าจะนำความรู้เข้าไปเป็นเครื่องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นการสืบอายุของพุทธศาสนา แต่ว่าคุณที่ถ้ามีความรู้อย่างนี้ถ้าปฏิบัติเลวทรามจะกลายเป็นทำลายพระศาสนาให้พินาศไป ท่านกบิละฟังพี่ชายก็โกรธใหญ่ ขับไล่พี่ชายไม่ยอมรับฟัง ท่านโสธนะก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็คงจะรู้กรรมของคุณ ในเมื่อวาระนั้นมาถึง ท่านก็กลับเข้าป่าแล้วก็ไม่มาตักเตือนเขาจะเตือนเขายังไงล่ะ คนที่ลงโง่เมามันไม่ได้ลาภสการะเมามันไม่ได้คำยันยืน สรรเสริญเยินยอแบบนี้เรียกว่าชื่อว่าเป็นคนตาบอดเสียแล้ว ต่อมาภายในไม่ช้าก็ปรากฏว่าอายุการผ่านไป คนทั้งหลายต่างคนก็ต่างตายท่านโสธนะพี่ชาย นิพตายแล้วก็ไปสู่พระนิพพานผมว่าตายนะเพราะชาวบ้านเขาว่าตายกัน ท่านมรณภาพไปแล้วท่านก็สู่พระนิพพานสู่พระนิพพาน สำหรับท่านกบิละภิกขุก็ดี นางสาธนีผู้เป็นมารดาก็ดีซึ่งเป็นภิกษุณีเหมือนกัน นางตาปนาก็ดีซึ่งเป็นน้องสาว สมัยที่พระท่านหลายท่านตักเตือนว่ากล่าวลูกชายและพี่ชาย นางภิกษุณีทั้งสองก็พากันโกรธด่าว่าบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นช่วยกันด่า ท่านกบิละก็ด่า พระอื่น นางสาธนีกตาปนาก็ช่วยลูกชายช่วยพี่ชายด่า อานิสงส์ในการด่าเพราะการระแวงสงสัยว่าคนอื่นเห็นว่าพระอื่นอิจฉาริษยาตน นี่วิสัยคนเลวเขาเป็นอย่างนั้น วิสัยคนเลวนี่ย่อมสงสัยว่าคนอื่นเขาจะเลวตามเหมือนตน อาศัยที่มีจิตเป็นอกุศลพระอื่นให้คำตักเตือนแนะนำยับยั้งก็โกรธ หาว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นอิจฉาริษยาทั้งนี้ก็เพราะว่า เพราะเห็นว่าพระพี่ชายหรือว่าพระลูกชายมีลาภสักการะมากมีคนเคารพนับถือมากจึงพากันอิจฉาริษยา อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นทัศนะของคนเลว คนเราถ้าลงเลวแล้วก็คิดว่าคนอื่นเขาจะเลวตามด้วย ช่วยกระพือความเลวให้มากขึ้นด้วยอำนาจของกิเลส เมื่อต่างคนต่างตายก็ลงไปสู่อเวจีมหานรกด้วยกันทั้งสามคน นี่บรรดาท่านทั้งหลาย แต่ว่าพระของเราส่วนใหญ่เป็นพระดี แต่ก็อย่าลืมนะ จงพากันรักษาความดีเหมือนเกลือเมื่อไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม ถ้าดีแล้วก็อย่าให้ดีแตกอย่าเมาในลาภอย่าเมาในสรรเสริญ อย่าที่ได้สงสัยว่าใครเขาจะนินทาเราอย่าสงสัยว่าใครเขาจะกลั่นแกล้งเรา ถ้าเราดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเขาว่าเขานินทาเขากลั่นแกล้ง ถ้ากำลังใจของเราเลวแล้วก็บางทีเขาไม่ได้นินทาว่าร้ายหรอกไอ้แบบวัวสันหลังหวะ ก็เรียกว่าแบบวัวสันหลังหวะ ใครเขาจะคุยกันที่ไหน เขาจะคุยอะไรกันก็ตามเขาจะปรารภถึงใครก็ตามก็คิดว่าตัวอยู่เสมอ เช่นเดียวกับสองหญิง แล้วท่านกัปปิละ เมื่อคนพระท่านมาปรารภว่าจงปฏิบัติความดีแต่ท่านก็ไม่ทำอย่างนั้นกลับหาว่าเขาอิจฉาริษยา ได้เห็นว่าตนมีลาภมากมีคนนับถือมากพระหาว่าพระดีๆอิจฉาริษยาเสียอีก ผลอย่างนี้ ผมว่าคงไม่มีในสำนักของเรา เพราะปฏิบัติสมถะวิปัสสนากันทุกวันถ้ามีอย่างนั้นมันก็เลวเกินไปเพราะมันเป็นวิสัยของสัตว์นรก เมื่อดูตัวอย่างท่านกัปปิระ กับนางสาธนีกับนางตาปนา ในที่ผมพูดในมัชฌิดานะ เพราะว่าเป็นวิสัยของสัตว์นรกเพราะว่าท่านทั้งหมดนี่ลงนรกด้วยอาการอย่างนั้น หนึ่งติดในลาภ สองติดในบริวาร สามปากร้ายสี่ใจเสีย แต่อย่าขึ้นต้นกันจริงๆเพราะว่าใจเสีย เวลานั้นวิสัยอรหันต์ยังมีอยู่มีพระอรหันต์อยู่มาก แต่ก็ตนเองไม่สนใจ ทำแต่เพียงโลกีวิสัยกล่าวคือศึกษาได้เพียงปริยัติ แล้วก็ดัดแปลงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าติดในลาภติดในคำสรรเสริญ มีอารมณ์อิจฉาริษยาบรรดาพระที่มีความดีขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอรหันต์ กล่าวปรามาสพระอรหันต์ปัจจัยเช่นนี้นั้นเป็นปัจจัยของอเวจีมหานรก บรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายรับฟังไว้แล้วก็จำไว้ด้วย ช่วยตักเตือนบรรดาเพื่อนๆกันถ้าเห็นว่าจะทำให้มีอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้น เมื่อตกนรกไปแล้วสิ้นหนึ่งพุทธันดร ก็ปรากฏว่าท่านกปิละ ไปไหม้ในอเวจีทั้งหมด ขึ้นมาเกิดในศาสนาองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาวันหนึ่งบรรดาลูกชาวประมงเล่นกันพอหายเหนื่อย ก็แหไปทอดเธอก็ติดแหขึ้นมาเกล็ดเป็นทอง บรรดาพ่อแม่ก็ดีใจคิดว่าลูกชายของเรานี่ออกหาปลาครั้งแรกก็ได้ปลาเกล็ดเป็นสีทอง และปลาสีทองนี่คงจะมีราคามากถ้าเราไปให้คนอื่นเขาจะกดราคาควรจะถวายพระราชา แล้วก็พระเชตวันนี่พระราชาเห็นจะต้องมีนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร เป็นอนุว่าไปถวายพระราชาพระราชาไม่ได้ทราบแล้วจึงได้พาก็สงสัยว่าปลาตัวนี้สวยจริงๆแต่อ้าปากไม่ได้ปากเหม็นคลุ้งเหมือนอุจจาระตลบอบอวนไปหมด จึงคิดว่าคนอื่นคงไม่รู้นอกจากองค์สมเด็จพระบรมสุคต จึงได้นำปลาตัวนี้ชื่อกบิละไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหาร แล้วกราบทูลถามองค์สมเด็จพระพิชิตมารว่าพันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า เพราะเหตุใดปลานี้จึงมีสีเหมือนทองคำ และว่าเพราะเหตุไรจะมีกลิ่นปากเหม็นฟุ้ง ออกตลบแบบนี้ในเวลาอ้าปาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า มหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร ปรานี้ชื่อว่ากปิละภิกขุ เป็นผู้สูตรคือทรงพระธรรมวินัย มีบริวารมากในธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระพุทธกัสสป ถูกความทะยานอยากในลาภครอบงำด่าปริพาทภิกษุผู้ไม่ถือคำของตน นี่เรียกว่ามีความ อยากทะเยอทะยานในลาภสักการะอยากได้ลาภมาก แล้วก็ด่าปริพาทบรรดาภิกษุที่ไม่เชื่อความฟังตนถือว่าตนนั้นเป็นคนรู้ตนนั้นเป็นคนพิเศษ ไม่มีใครดีเท่าตนแต่พูดอะไรตนจะต้องเชื่อ ทำลายพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป ให้เสื่อมทรามลง นี่จำให้ดีในเวลาท่านทั้งหลายนะ อย่าเมาในลาภสักการะ และก็อย่าทะนงตนว่าเป็นผู้วิเศษ เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จงตัดความเมาในลาภตัดความเมาในยศตัดความเมาในคำสรรเสริญตัดความเมาในกามสุข อันนี้มันปรากฏชัดเราสังเกตกันได้ง่ายดูใจของเราดูจริยาของเรา ถ้าเราทำอะไรขึ้นมาแล้วถ้าเป็นที่ไม่ถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องทำตามจริยาในพระพุทธศาสนา ใครเขาตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังยับยั้งในการกระทำของตน มิเช่นนั้นผลก็คือจะได้อย่างท่านกปิละภิกขุ และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าเขาก็ไปเกิดในอเวจีมหานรกในกรรมนั้น บัดนี้เกิดเป็นปลาด้วยเศษแห่งผลของกรรม ก็เพราะว่าเธอบอกพระพุทธวจนะกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าสิ้นกาลนาน นี่ที่มีจึงได้อัตภาพมีสีเกล็ดของตัวนะเหมือนทองคำ นี่ผลที่การสอน ธรรม ด้วยเจตนาดีในวาระแรกเป็นผลให้เธอมีเกล็ดเป็นทองคำสวยนี่คนบอกธรรมนะ จะมีรูปร่างสวยในชาติหน้า แต่เพราะความระยำที่ทำลายพระพุทธศาสนาคือเมาในลาภเมาในคำสรรเสริญเมาในบริวาร มีจิตอิจฉาริษยาบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่เข้ามาตักเตือนด่าว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้น จึงมีปากเหม็น กลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระ พระองค์สมเด็จพระมหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสต่อไปว่าพระมหาบพิตร อาตมาจะให้ปลานี้พูดจะเอาไหม ราชาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าต้องการพระพุทธเจ้าค่ะ ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่ากปิละดูก่อนปลา เจ้าชื่อว่ากปิละใช่ไหม ปลาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามว่าเจ้ามาจากไหน ปลาก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามาจากอเวจีมหานรกพระเจ้าค่ะ พระศาสดาจึงถามว่าพระโสธนะพี่ชายของเจ้าไปไหน ปลาก็ตอบว่าพระโสธนะพี่ชายไปปรินิพพานแล้วพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามต่อไปว่าก็นางสาธนีมารดาของเจ้าเวลานี้ไปไหน ปลาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้อยู่ในอเวจีมหานรกพระพุทธเจ้าค่ะ พระศาสดาทรงตรัสถามว่านางตาปนาน้องสาวของเจ้าไปไหน ปลาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเกิดอยู่ในอเวจีมหานรกพระเจ้าค่ะ พระศาสดาทรงตรัสถามว่าบัดนี้เจ้าจะไปไหน ราชีกปิระก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าตายจากที่ปลาไปความเป็นปลาแล้วก็จะต้องลงกลับลงไปสู่อเวจีมหานรกดังเดิม เมื่อกล่าวดังนั้นแล้วอาศัยความร้อนใจครอบงำในจิตคิดว่าเราไม่น่าจะเลวอย่างนี้ อาศัยความกลุ้มใจเอาจึงเอาศีรษะฟาดเรือทำการละตายแล้วในทันทีทันใด เมื่อตายแล้วก็กลับไปเกิดในนรกใหม่มหาชนทั้งหลายได้ฟังก็สลดใจอย่างยิ่ง นี่แหละบรรดาท่านภิกษุสมณเณรทั้งหลายและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท มารับฟังเรื่องราวของอเวจีมหานรก ก็จงจำไว้ด้วยช่วยกันจำ หากว่าท่านมีลูกท่านมีหลาน ที่เขาตั้งใจจะบวชในพระพุทธศาสนา ก็ขอให้เขาบวชได้ศรัทธาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เห็นว่าใจของเขาถ้าจะไม่ดีจริงๆแล้วก็อย่าให้เขาบวชในพระพุทธศาสนาเลยเป็นภัยใหญ่ เพราะว่าการบวชนี้ถ้ากำลังใจเสียแล้วก็โทษมันหนัก ชาวบ้านเขาด่ากันตั้งร้อยครั้งครั้งพันครั้งเขาไม่ตกอเวจีมหานรก แต่พระด่าพระนี่ลงอเวจีมหานรกพระอิจฉาริษยาพระพระเมาในลาภสการะคือโลภมาก อยากได้ทรัพย์สิน ที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรม ความจริงเขาให้แต่ก็ให้โดยชอบธรรมและสอนธรรมเขา เมื่อก็ให้แล้วมาโดยชอบธรรมแต่ว่าจิตใจของท่านเกิดกำเริบไม่ชอบธรรมเห็นว่าลาภสักการะมาก จึงทะนงตนว่าตนเป็นผู้วิเศษ แล้วกลับดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ไม่ดัดแปลงก็ไม่ได้ รู้ว่าเดี๋ยวพระทั้งหลายท่านหาว่าโลภมากแต่เขารู้ว่าโลภมันก็จะเสียคน ก็จำเป็นที่ต้องดัดแปลงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล นี่เป็นอันว่าหนึ่ง ความโลภเป็นปัจจัย ให้ท่านกปิละลงอเวจีแล้วมาเกิดเป็นปลาปากเหม็นแล้วกลับลงอเวจีใหม่ รายการที่สองความเมาในศักดิ์ศรีรายการที่สามความอิจฉาริษยาที่จิตมีด่าบรรดาพระทั้งหลายที่ตักเตือนด้วยดี เป็นอันว่าท่านผู้นี้ต้องลงอเวจีเป็นวาระที่สองอรบรรดาท่านทั้งหลาย เรื่องนี้ก็กล่าวย้ำกันเพราะในวินัยมีแล้วแต่ว่านี่มันเรื่องของไตรภูมิจำเป็นต้องมาเล่าใหม่ เข้าใจว่าที่พูดไว้ในวินัยบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้ จึงขอมาซ้ำใหม่เพื่อความเข้าใจของท่านและขอทุกท่านจงเป็นผู้รักษาพระธรรมวินัยไว้ ถ้าจิตใจของท่านยังห่าง บารมี10ยังห่างจรณะ15นี่ความจริงผมว่ามีอยู่นะ ที่ห่างจรณะ15ยังมั่วตัวอยู่ในความโลภโมโทสันถ้าใจของท่านเป็นอย่างนั้นแล้วก็พยายามระงับใจเขาไว้ ยังไงอดทนเขาไว้ถ้าทนไม่ไหวก็สึกออกไปจากเขตพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าในพรรษาก็ไม่เป็นไรสึกได้ มิฉะนั้นแล้วก็จิตใจของท่านเมื่อมันไม่ดีเวลาตายไปก็ดูตัวอย่างท่านกปิละกนางสาธนีกตาปนาเป็นต้น อรบรรดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระทศพล เวลานี้การเวลาที่จะคุยกันก็หมดแล้วเรื่องของอเวจีมหานรกวันหลังฟังใหม่ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี